ครับ วันนี้พูดถึงค่าแรงงานก่อฉาบนะครับ งานเหมาก่อฉาบตัดเหมาก่อฉาบงานบ้านๆนะครับผมค่าแรงเหมาก่อฉาบนะครับ ผมจ้างกันแบบไหนบ้างอันนี้ของทีมงานผมนะครับ คือของผมเองเนี่ยผมรับเหมารายเล็กๆนะครับ ผมรับรับเหมาจากเจ้าของบ้านในเรื่องงานสร้างบ้านแต่อุดรธานีเสร็จแล้ว งานที่ผมรับมาเนี่ยผมก็จะตัดให้ทีมงานผมเนี่ยท่านไหนช่างไหนถนัดไหน ผมก็จะให้เหมานะครับ ก็คืออย่างงานก่อฉาบ จะให้เหมาเป็นตารางเมตรกับแยกนะครับ เดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะพูดถึงสองอย่างของผมเองนะครับ คือค่าแรงของท่านอื่นเนี่ยจะจ้างไม่เหมือนกันนะครับ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ วิธีการจ้างของแต่ละท่านนะครับ คือจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมอย่างนี้นะครับ ผมจะจ้างเหมาตัดเหมาในสองรูปแบบนะครับ ก็คือหนึ่งแยกนะครับ แยกเป็นตารางเมตรนะครับ งานก่อต่างหาก งานฉาบต่างหาก งานเสาเอ็นทับหลังต่างหาก จับเสี้ยมต่างหากนะครับ ผมตั้งวงกบต่างหากนะครับผม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเหมารวมเลยนะครับ คือเป็นตารางเมตรเหมือนกันแต่ว่าเหมารวมไม่ต้องตัดช่องวงกบหน้าต่างออกนะครับ วิธีคิดก็จะมีสองสองอย่าง แต่ว่าเรื่องราคานะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังคืออาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับผม อันนี้อยู่ที่ความพอใจของคนจ้างกับคน คนทำนะผมนะครับ ถ้าตกลงกันพอใจก็ทำ คือของเราอันไหนที่เราเห็นว่ามันถูกนะครับ เราทำไม่ได้เราก็อย่าไปรับนะครับสำหรับช่างนะอันไหนที่เห็นว่าราคาเรารับได้เราค่อยทำนะครับผมคือวิธีวิธีการของผมอย่างนี้นะ ถ้าคิดแยกนะครับ งานก่ออิฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกหรืออิฐมวลเบา ตารางเมตรหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วแต่ความยากง่ายนะครับ ต่อตารางเมตรนะครับผม ส่วนค่าแรงฉาบก็เหมือนกันหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วแต่ความยากง่ายของงานนะครับ แต่สเปคงานจะอยู่ที่ผมเป็นคนกำหนดนะผมไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกอิฐมวลเบานะครับ อันนี้พูดถึงสองอิฐนะผม ต่อมานะครับ งานเสาเอ็นทับหลังนะครับ อันนี้คิดตามยาวนะครับ เมื่อกี้ก่อฉาบคิดเป็นตารางเมตรนะครับ เสาเอ็นทับหลังเนี่ย เมตรหนึ่งเนี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าบาทนะครับ บางหลังก็อาจจะเป็นหกสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จับเสียมเมตรหนึ่งยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนะครับ อันนี้จับเสียมจะเป็นเสียมสดหรือเสียมสำเร็จก็ได้นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับข้อตกลงกันนะครับผม แล้วก็ตั้งวงกบเนี่ยวงหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ผมจ้างอยู่แถวอุดรธานีนะผม ทีนี้ถ้าเกิดเราคิดเป็นตารางเมตรนะครับ คือเราไม่ตัดช่องหน้าต่างวงกบออกเลยนะ สมมติแผงหนึ่งเนี่ยกว้างสามเมตรสูงสามเมตรเก้าตารางเมตรเราไม่ต้องตัดออกนะครับ อันนี้ก็เก้าตารางเมตรก็ไปคูณอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทถึงสามร้อยห้าสิบบาทต่อตารางเมตร โดยที่ไม่ตัดแยกออก งานทับหลังเสาเอ็นอะไรก็รวมไปเลยนะครับเนี่ยครับวิธีการของผมก็คิดงานกันประมาณนี้การจ้างงานกันประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ